Check 1 2 Check 1 2 Check 1 2 ARC ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ ARC สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพังหลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆขอให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาทีหลัง และในเคสที่สอบถามมาทางข้อความหรือแอดมาทางไลน์ผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด ในส่วนเคสที่ตอบช้าผมอาจจะออกนอกสถานที่ไม่มีเน็ตผมจะพยายามติดต่อกลับให้เร็วที่สุด สำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการ กดคำสั่งให้ชุดหัวพิมพ์วิ่งมาตรงกลางเครื่องนะครับผมในเคสที่เราต้องการแช่หัวพิมพ์ของ BROTHER MFC J2330DW MFC J2730DW MFC J3530DW และ MFC J3930DW ขั้นตอนแรกให้เราเปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นให้เรายกตัวถาดสแกนขึ้นนะครับผม ให้เรายกแบบนี้ แล้วก็ให้เรามาตรวจสอบด้านในเครื่องนะครับผม โดยปกติชุดหัวพิมพ์มันจะอยู่ด้านขวามือนะครับผมตรงนี้นะครับ เราต้องการ สั่งให้ตัวชุดหัวพิมพ์นี้วิ่งมาตรงกลางในเคสที่เราจะแช่หัวพิมพ์ โดยให้เรากดปุ่ม ตัวกากบาทค้างไว้นะครับ รอสักครู่ชุดหัวพิมพ์ก็จะวิ่งมาตรงกลาง นี่นะครับชุดหัวพิมพ์วิ่งมาตรงกลางแล้ว จากนั้นให้เราเอาตัวกระดาษทิชชู่นะครับผมไปซับใต้ตัวหัวพิมพ์ รอประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับผมแล้วแต่ใครจะสะดวก ว่าจะแช่นานเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการ กดคำสั่งให้ชุดหัวพิมพ์วิ่งมาตรงกลางนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ID Line สุพัฒน์พงษ์โมโน 2535 SUPATPONGMONO 2535 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ